วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่ธีตั้งใจเรียนมากๆค่ะทุกคน เรามาดูกันว่าพี่ธีเขาตั้งใจเรียนยังไง พัฒนาการในการเรียนฟุตบอลของพี่ธีอะค่ะ ก็ดีขึ้นเป็นลำดับ พี่ธีมีความขยันอดทนและมีวินัยในการเรียนฟุตบอลอย่างมากค่ะ อันนี้ยอมรับเลย นอกจากว่าไม่สบายจริงๆ ถึงจะขออนุญาตลา คุณแม่พยายามถามว่าไหวไหม เรียนไหมลูก เพราะว่าไม่มีวันหยุดเลย จันทร์ถึงศุกร์ก็เรียน เสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนบอลนะคะ ซึ่งน้องไม่มีวันหยุดเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณแม่ก็จะเป็นกำลังใจให้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่ธีด้วยนะคะ มีวินัยขยันฝึกซ้อมค่ะ ดีขึ้นตามลำดับแน่นอน นี่แหละค่ะ บรรยากาศที่พี่ธีเขาเรียนฟุตบอลนะคะ ถามว่ามีเหนื่อยล้าไหมก็มีบ้างละค่ะ เป็นธรรมดา เพราะว่าในหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันพี่ธีไม่มีวันหยุดเลยทุกคน เห็นความตั้งใจความมีวินัยของพี่ธีแล้ว คุณแม่ก็อานะลูกเป็นกำลังใจให้ ลุยค่ะ สู้ๆค่ะ ขอแค่เราใจรักมีวินัยในการเรียน ทำอะไรก็สำเร็จแน่นอนค่ะ เป็นนักกีฬานั้นการมีวินัยนั้นสำคัญมากๆ เก่งแล้วไม่มีวินัยไม่ขยันซ้อม ก็มีค่าเท่าเดิมค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เก่งเรามีวินัยเราขยันซ้อมวันหนึ่งก็ต้องสำเร็จค่ะ
พิธี วันนี้พิธีก็เรียนบอลเหมือนเดิมค่ะวันอาทิตย์
ส่งกำลังใจให้พี่ธีกันนะคะทุกคน คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ เวลาที่มีคอมเมนต์เข้ามาพี่ธีเขาก็จะอ่านค่ะ
ไม่มีความตั้งใจค่ะทุกคน
หรือไม่คุณแม่ก็อ่านแล้วก็เล่าให้พี่ธีฟังค่ะ
พิธีกำลังตั้งใจในการเรียนฟุตบอลค่ะทุกคน
ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับธีร์แดนอีสานด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับธีร์แดนอีสานด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยล่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะ
ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ แน่ๆ กดหรือยัง อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ไปละ